รักเดียวตอนที่23นอกจากที่จูโน่จะขยับตัวไม่ได้แล้ว เขายังยืนไม่อยู่ซะด้วยซ้ำร่างของเขาเซไปพิงร่างของโซมาโลมาประคองพร้อมกับเรียกพนักงานมาช่วยอีกแรงหนึ่งเพราะตัวเขาเล็กกว่าจูโน่มากนัก จากนั้นจูโน่ก็ถูกพนักงานหิ้วปีกจนมาหานลินที่โต๊ะ เขายังมองไปที่โลมาที่ยังจ้องมองเขาอยู่ อะไรของแกวะเนี่ยถึงขั้นเดินกลับมาเองไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น ฉัน เหมือนโดนอะไร แกจะว่าอะไรฉันไหมถ้าฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ใช่นะสิก็แกเมานี่หว่าไอ้จูโน่ มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้นลิน เมื่อกี้ฉันเจอคนแปลกๆตัวเล็กๆเหมือนกับ เขากำลังเล่นคุณไสยใส่ฉัน เฮ้ยไอ้จูโน่นี่มันยุคไหนกันแล้วแกนี่บ้าไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นแกชี้ให้ฉันดูหน่อยสิว่าคนไหน ก็ตรงนั้นไง อ้าวหายไปไหนแล้ว แกนี่ถ้าจะเมาเอามากๆนะเนี่ยถ้างั้นเราก็กลับกันเถอะเฮ้ยฉันไม่นะ ไม่อะไรนี่แกยังลุกไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยมา ฉันว่าอยู่ไปก็หมดสนุกแล้ว ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เออฉันจะทิ้งแกไปได้ยังไง เกิดฉันเจอคนถูกใจแล้วไปกับเขา ทิ้งแกทั้งๆที่แกลุกไม่ได้เนี่ย ฉันก็เป็นเพื่อนที่แย่สิวะถ้างั้นเราก็กลับกันเถอะ เออแกไปนอนบ้านฉันแล้วกัน มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อน จูโน่ที่ถูกเพื่อนประคอง เดินมาที่รถ เขารู้สึกเหมือนคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ มองไปรอบๆก็ไม่เหมือนมีใคร โทมัสที่กลับมาที่บ้านยังคงนั่งดื่มต่อโดยมีกรที่ยังคงอยู่ข้างๆไม่ทิ้งเขาไปไหน โทมัสหงุดหงิด หลายอย่าง อย่างแรกก็ชวาที่หนีเขาไปอย่างที่สองหญิงสาวที่เจอในผับ เขาก็ไม่ได้สมดังใจ ไม่ได้ดังใจเลยสักอย่าง พอเถอะนะครับคุณอย่าดื่มอีกเลยผมเป็นห่วงคุณ หยุดพูดสักทีฉันก็อารมณ์ไม่ดีนะ แต่ว่าไปสืบให้ที ว่าชวาอยู่ที่ไหน ทำอะไรไม่แฟนหรือยัง นี่คุณจะตามหาเขาทำไมกัน มันเรื่องของฉัน อย่ามาทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของฉันหน่อยเลย เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเรา จะไม่ผูกมัดกันและกัน หาให้เจอ ครับผมจะทำตามที่คุณสั่ง แต่คืนนี้ให้ผมดูแลคุณนะ ได้สิ โทมัสก็รู้สึกหงุดหงิดเขาอยากจะระบายอารมณ์ทั้งๆที่เจ็บ เขาก็ยังหลับนอนกับกรได้ กรเองมีความสุข เขาดูเหมือนสำคัญเวลาอยู่บนเตียงกับเขา แต่หลังจากนั้น เขาก็กลายเป็น คนที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของโทมัส ออกไปได้แล้ว ครับ ครับแล้วทำไมไม่แต่งตัวอีก ออกไปได้แล้ว กรค่อยๆสวมเสื้อผ้าอย่างเชื่องช้าเหลือบมองชายหนุ่มที่เขาหลงไหล ทั้งเจ้านายทั้งคนที่เขารัก พอออกมาจากห้อง ก็เจอกับสมุด สะดุ้งเล็กน้อย มองเขาไม่ค่อยเต็มนัก ฮะ เป็นยังไงล่ะแก เจ้านายหายดีแล้วเหรอ แกถึงต้องมา รักษาและปฏิบัติเขาถึงบนเตียงเนี่ย แกอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม แกกำลังหยามฉัน และแกทำอยู่เนี่ย แกคิดว่าคุณโทมัสเนี่ยก็เชิดชูแกหรือไง เป็นเมียก็ไม่ใช่ ลูกน้องแกก็จะไม่ใช่อยู่แล้ว เขาเห็นแกเป็นเครื่องระบายอารมณ์ไอ้กรณ์แกตื่นสักทีสิวะ ไม่ฉันรักเขา ขอให้ฉันอยู่ใกล้เขาก็พอ แกตาสว่างได้แล้วไอ้กรณ์แกเลิกคิดอย่างนั้นเถอะ เราสองคนน่ะควรโตสักที เรามีความสามารถ เป็นหัวหน้ากลุ่มของแก๊งสิงห์มังกรได้ แกหมายความว่ายังไงไอ้สมุด นี่แกจะโค่นคุณโทมัสเหรอ ฉันไม่โค่นหรอก เพียงแต่ว่าฉันจะให้เขากลายเป็นผู้ร้ายไง ผู้ร้ายตัวจริงอย่างที่เขาอยากเป็น เขาอยากจะทำอะไรแกก็ไม่ต้องห้ามและฉันจะไม่ห้ามด้วย แถมยังจะร่วมมือเป็นอย่างดี ถ้าเขาพลาดฉันจะก้าวเป็นหัวหน้ากลุ่มแทนนี่แก อย่าทำอย่างนั้นเลยนะสมุด เจ้านายเขาก็เคยให้โอกาสเราสองคนจนเรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ แล้วเขาเห็นเราเป็นลูกน้องไหม เขาก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรนี่ มีแต่แกแหละที่หน้ามืดตามัว คราวที่แล้วแกก็เห็นถ้านายใหญ่ไม่ไว้ชีวิตฉันฉันคงตายไปแล้วคุณโทมัสช่วยฉันไหมก็เปล่า แต่ว่า แกทำไมอยู่ๆถึงได้คิดอย่างนี้ไง ก็เป็นเพราะแกละส่วนหนึ่ง ฉันไม่อยากให้แกเสียใจ ฉันอยากให้แกเห็นว่าคนดีๆก็มีอยู่ตั้งเยอะ ไม่ใช่แต่คุณโทมัสคนเดียว ไอ้สมุด จะไม่อยากคุยกับแกแล้วไอ้กรณ์ แกอยากจะโง่งมก็เรื่องของแก แต่ฉันขอเตือนเลยนะว่าแกห้ามฉันไม่ได้แน่ ทีซีเข้ามาคุยกับไอวานนานสองนานไอวานก็ได้แต่พยักหน้า เจ้านายได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ย ว่าคุณโอชาเนี่ยน่าจะโดนคุณโทมัสทำร้าย ไอวานที่กำลังทำงานเหลือบมองลูกน้อง เท้าแขนที่โต๊ะ จ้องหน้าเอาดิ นี่ใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้อง ดูดิ ตะโกนเปล่าเปล่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้ถึงแม้ว่ามันจะดูโกโก้ไปบ้าง แกจะให้ฉันทำยังไงก็จัดการไง จับคุณโทมัสมาคาดคั้นแล้วก็ลงโทษยิงทิ้งยิงแขนยิงขาอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งให้เขารู้ว่าหัวหน้ากลุ่มด้วยกันน่ะไม่สมควรทำกันเองทำร้ายกันทำไม ฉันถามแกตรงๆเหอะแกจะเป็นเดือดเป็นร้อนอะไร แทนได้โอชามันไม่เห็นมันจะพูดอะไรกับฉันสักคำ นี่เจ้านายว่าผมโกหกเหรอครับ ATC ฉันไม่ได้ว่าแกโกหก แต่ว่าเรื่องนี้ต้องใจเย็นๆ บางทีอาจจะไม่ใช่ฝีมือโทมัสก็ได้ แต่ว่า ไม่มีตรงไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น แกนี่แปลกนะ อยู่ๆก็มาเป็นห่วงเพื่อนของฉัน คิดอะไรกับไอโอชาหรือเปล่า หรือว่าแก เปล่านะเปล่านะผมไม่ได้มีอะไรกับคุณโอชานะไม่เคยไม่ได้รักด้วยแล้วก็ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่เคยไปหาเขาที่บ้าน ฉันเข้าใจแล้ว แกออกไปได้เดี๋ยวฉันจะไปหาน้องโมเดล อะอะไรนะแค่นี้เองเหรอ ก็ฉันรู้แล้วไง รู้อะไรอ่ะ เออฉันรู้กันแล้วกัน ถ้าแกไม่ออกไปฉันจะสั่งขังแกไว้ในคุกมืดสัก2 คืนอุ้ยไม่ได้นะคุกมืดน่ากลัวจะตายทีซีกลัวความมืดนะเจ้านาย แกอย่ามาแหลคนอย่างแกเนี่ยกลัวความมืดไม่งั้นจะไปเที่ยวกลางคืนได้ทุกคืนเหรอ ไปไปไปได้แล้ว เจ้านาย เออแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายวันนี้ฉันจะขับรถเอง ครับ ไอวานโทรไปหาโมเดลว่าจะมาหาน้องก็แต่งตัวรอซะน่ารัก กางเกงมันจะสั้นไปไหมเนี่ย อุ๊ยแต่สั้นๆก็ดี พี่ไอวานเขาจะได้เห็นขาขาวๆของเรา ความจริงเปิดมั่งมันก็ดีนี่ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอยู่กับแฟนซะอย่าง เอ้ย แล้วเขาจะหึงเราไหมเนี่ย แล้วถ้าหึงล่ะ เราควรทำตัวยังไงอะ จะไปไหนโมเดล ก็เดี๋ยวพี่ไอวานจะมารับ ไปหากันได้ทุกวัน ทำไมเหรอครับก็คนเป็นแฟนกันก็คิดถึงกันเป็นธรรมดา พี่โกศล ว่าน้องโมเดลทำไมเนี่ย จ้ะ เดี๋ยวนี้ว่าอะไรไม่ได้เลยพี่โกศลเนี่ยไม่เป็นที่รักของน้องโมเดลแล้ว ไม่ใช่ซะหน่อย ไม่ต้องมากอดแขนพี่เลยเดี๋ยวนี้ ติดแฟนมากกว่าติดพี่อีก ก็นิดนึงอ่ะไม่นิดนึงหรอมั้ง อ่ะโทรศัพท์ดังแล้วทำไมไม่รับ ครับ ฮะอะไรนะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้จะรีบไปเดี๋ยวนี้โถ่ยขอบใจมากนะที่โทรมาบอก ไอวานถูกลอบยิงตอนนี้อาการยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงบ้าง แต่น้องถูกล้างตัวไว้โกศลถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่น้องก็ร้องไห้จนพูดไม่รู้เรื่อง ตั้งสติหน่อยโมเดลบอกพี่ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอวานอยู่โรงพยาบาลโมเดลต้องไปแล้วโมเดลไปนะครับ โมเดลเดี๋ยวก่อน เตาเมื่อได้ยินเสียงรถ ชนอะไรคงเคงคงเคงน่าจะเป็นโมเดลแน่ๆ ก็ใช่สิ แจกันหน้าบ้านกระถางหน้าบ้านรวมถึงรั้วถ้าเปิดไม่ทันน้องก็ชนดะไปหมด โมเดลไปไหน ไอวานเกิดเรื่องนะสิโดนลอบยิงไม่รู้ว่าใครตายแล้ว นี่แล้วทำไมต้องมายืนอยู่ตรงนี้เล่ารีบตามโมเดลไปเลย ปล่อยให้โมเดลขับรถไปคนเดียวได้ยังไงเนี่ย น้องอ่ะกำลังเสียใจอยู่อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ ก็ห้ามได้ที่ไหนเล่าอยู่ดีๆก็แรงเยอะมาซะอย่างนั้นฉันจะรีบตามไปเดี๋ยวนี้ เวียงเวียงครับเอารถออก เขารู้เวียงขับรถมาด้วยกันเอ้ยขับให้มันเร็วๆหน่อย ขอโทษครับคุณโกศล คือน้องโมเดลขับรถเร็วมาก แล้วก็เก่งเลยทีเดียว แต่ทักษะในการจอดหรือว่าการออกตัว อาจจะไม่ได้เรื่องเหมือนเด็กเพิ่งหัดนะครับ เรื่องนั้นล่ะฉันก็รู้แต่ว่าเจ้าโมเดลเนี่ย ใจร้อนเกินไปแล้วฉันห่วงตรงนี้แหละคนใจร้อนก็พลาดได้ง่ายๆ ถึงแม้เจ้าโมเดลจะขับได้เก่ง แต่มันเร็วเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอกครับนี่แหละมาตรฐานของคุณโมเดลเลยแหละ ดูจากตำแหน่งของรถกับของเราผมว่าน้องโมเดลน่าจะถึงจุดหมายภายใน5 นาทีฮะ ทำไมเร็วอย่างเงี้ย แล้วนายรู้ได้ยังไง ก็คุณโกศลลืมไปแล้วครับว่ารถคันนั้นเป็นของคุณเต๋า คุณโกศลให้ติดเครื่องติดตามรถของคุณเต๋าเอาไว้ผมก็เลยรู้ อ๋ออย่างนั้นเองเหรอฉันก็ลืมไป เอ๊ะแต่ทำไมรถเต๋าถึงได้เครื่องแรงขนาดนั้น คุณเต๋าให้ยกเครื่องใหม่หมดเลยครับเต๋าเนี่ยนะ ความจริงก็ไม่เชิงหรอกครับน่าจะเป็นคุณโมเดลด้วยอะ โมเดลขับรถไปร้องไห้ไป พี่ไอวานอย่าเป็นอะไรนะ พอน้องมาถึงก็ไม่ต้องพูดหรอกว่าน้องจอดยังไง สวนครึ่งสวนของโรงพยาบาลนั่นน่ะน้องเกยไปครึ่งคันจากนั้น ก็วิ่งไปหา เจอเข้ากับทีซีพอดีแล้วพาโมเดลมาพบไอวานพอเห็นเท่านั้นก็วิ่งกอดแล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก ไอวานเหลือบมองทีซี เขาให้ทีซีบอกโมเดลให้มาพบเขาที่นี่ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเรื่องราวมันจะไปกันใหญ่ ทีซีร้องไห้อย่างหนัก ไอวานไม่ได้ถูกลอบยิงมันเป็นแค่แผนเท่านั้นและทีซีก็ไม่บอกน้องให้หมด ตอนนี้เขาปลอบโมเดล โมเดลเองด้วยความที่เป็นห่วงมากก็ไม่ได้สังเกตอะไรก็เห็นเขานั่งอยู่ ก็โผล่เข้ากอดแล้วก็ร้องไห้ จนกระทั่งตอนนี้คนพี่กระซิบข้างหูว่าไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นแค่แผน น้องเงยหน้ามองทำตาปิ๊บๆจริงเหรอ ไม่เจ็บจริงๆใช่ไหมถูกลอบยิง ก็ถูกลอบยิงนั่นแหละแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก เป็นแผนของฉันฉันอยากรู้ว่าใคร ที่ต้องทำร้ายนายใหญ่และหัวหน้ากลุ่ม จริงเหรอ นี่เราไม่โกรธพี่เหรอ โกรธทำไมเล่า ไม่เห็นจะน่าโกรธสักนิด โมเดลไม่คิดจะโกรธพี่หรอกครับ เรื่องแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนอื่นคงโกรธพี่ไปแล้ว โมเดล ครับ เราจอดรถได้แย่มาก ฮะ พี่เห็นได้ยังไงอยู่ในนี้ไม่ใช่หรอ ก็จากตรงนี้มองไปเห็นรถของโมเดล เกยไปครึ่งคันในสวนหย่อมนั่นไง อ๋อ ถ้างั้นพี่ก็เห็นโมเดลวิ่งมาใช่ไหมอ่ะ ก็เห็นหมดนั่นแหละ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้โมเดลต้องร้องไห้ ไม่เป็นไรครับ พี่ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว โมเดลรู้ ถ้าโมเดลเชื่อ ว่าพี่เจ็บจริงๆ คนอื่นก็ต้องเชื่อ ใช่ไหมครับ แต่พี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้สิ ไอ้ทีซีมันน่าจะบอกโมเดลให้หมด แต่ทีซีทำถูกแล้วล่ะ พี่จะได้รู้ไงว่าใครที่ทำร้ายพวกพี่ไง โมเดล เจ้าโมเดลที่น่ารักของพี่ ไม่เอ๋อแล้วสินะ โมเดลไม่ได้เอ๋อซะหน่อย พี่ก็ชอบว่าโมเดล น่ารักจริงๆ ถ้างั้นก็อยู่เป็นเพื่อนพี่ที่โรงพยาบาลแล้วกัน พี่ไม่ชอบ อยู่คนเดียว จริงหรือเปล่า โมเดล นอนเตียงเดียวกับพี่ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่แล้ว แล้วจะไม่มีใครมาขัดเราใช่ไหมอ่ะ ไม่มี เขามองน้อง ที่ตอนนี้ นั่งอยู่บนเตียงคู่กับเขา แต่น้องตอนนี้ขึ้นมานอนแล้วล่ะ แถมยังยิ้มแฉ่ง ตบหมอนให้เขานอนข้างๆด้วย ไม่เอา พี่ว่านั่งคุยกันดีกว่า เขาพูดพลางตีเนียนดึงผ้ามาคลุมขาของน้อง น้องใส่กางเกงสั้นมาก และยิ่งตอนนั่งก็ยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่ ส่วนทางด้านทีซีเดินตามหลังโอชาออกมา แต่เพื่อนๆของเขาเดินนำหน้าไปไกลแล้ว โอชาอยากจะคุยอะไรกับทีซีจึงหยุดกระทันหัน นั่นแหละมันทำให้ ทีซีชนเข้าอย่างจัง โอ้ย หยุดก็ไม่บอก เจ็บมากหรือไงฮะ ก็พูด พลางจับหน้าผาก ของทีซีที่เขาใช้มือลูบ ดูเหมือนจะเจ็บจริงๆ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก ไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มหรอกน่าเจ็บก็บอกเจ็บ ไม่มีอะไรไม่เจ็บ ดีแล้วล่ะ ถ้าเจ็บจะได้ให้หมอผ่า โอ้ทนแค่นี้ต้องให้หมอผ่าเลยเหรอ ก็ล้อเล่น แต่อยากให้ผ่าจริงนะ ฉันอยากรู้ว่าทีซีคิดอะไรอยู่บ้าง ถามจริงๆเถอะ ไปพูดอะไรกับไอวาน พูดอะไร เปล่า ไม่งั้นไอวานคงไม่คิดแผนนี้ขึ้นมา แผนที่ล่อคนร้ายออกมาเนี่ย ไปพูดเรื่องของฉันกับไอวานใช่ไหม ที่ฉันถูกทำร้าย เปล่าฉันหน่อย ยอมรับมาเถอะ ไม่ เปล่า พูด เออก็ได้ พูด ห่วงฉันใช่ไหมใครห่วงนายไม่ได้ห่วงฉันหน่อยฉันไปดีกว่า เดี๋ยวทีซี แกล้งทำเป็นเดินหนี ไม่ได้แกล้งหรอกจะหนีเขาจริงๆแต่สายตาก็เห็นหมอโลมา เฮ้ย ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย เขาวิ่งตามหมอโลมาเดินเร็วมาก ในขณะที่โอชาตามทีซีมาอีกที หายไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมเดินเร็วอย่างนี้ ยังเห็นหลังไวๆอยู่เลย โอชานึกแปลกใจ เขาเดินตามทีซีมา ไม่ได้ห่างกันไกลเลยแต่ทำไมอยู่ๆเขาจึงตามทีซีไม่ทัน หายไปไหนกันนะ ทีซีเดินตามโลมามาเรียกก็ไม่ได้ยินโอ้โห อะไรกันเนี่ย หมอโลมาหูตึงหรือไง เมื่อเห็นหมอเข้าไปในห้องก็เข้าตามนั่งสิ โอ้รู้ด้วยว่าตามมาก็รู้สิไม่ได้หูตึงแบบที่นายว่าฉันหรอกนะ ฉันได้ยินหมดนั่นแหละแต่มีคนตามนายมาอีกทีฉันก็เลยต้องสลัดให้ทิ้งก่อนแฟนของนายตามมา หมอโลมารู้ได้ยังไงไม่ใช่แฟนผมซะหน่อยอย่ามามั่วนะ อ่ะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ผัวของนายเอ้ยฟังแล้วมันเสร็จจี๊ดเลยหมอโลมาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ ผมตามมาเพราะผมเป็นห่วงหมอนะทำไมหมอมาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเป็นอะไรหรือเปล่า หมดคำจะพูดเลยนะเนี่ยถามอย่างเงี้ย ฉันเป็นหมอนะทีซี ครับ ถึงฉันจะขายยาแต่ฉันก็ตรวจคนไข้ด้วยแต่ไม่ได้เปิดคลินิก เป็นร้านขายยาก็จริง ย้ำว่าฉันเป็นหมอ หมอมาโรงพยาบาลก็คือมารักษาคน ฉันไม่ได้เป็นอะไร หรือว่าจะให้พูดอีกทีดูปากนะอ๋อไม่ต้องแล้วครับหมอโลมา ผมเข้าใจแล้ว แล้วนี่มารักษาใครล่ะครับ มารักษา ผู้หญิง ผู้หญิง ถ้าตอบอย่างนี้ไม่ต้องตอบก็ได้มั้งหมอ มารักษาผู้หญิงที่จะคลอดลูก8-3อาจจะต้องตาย2แต่ฉันจะมาช่วย ช่วยยังไงอะ ฉันก็เหนื่อยใจกับคำถามของนายนะ ก็ช่วยให้เด็กรอดไง ฝีมืออย่างฉันน่ะช่วยได้อยู่แล้ว แต่เด็กคนเนี้ย ที่จะรอดมาก็จะมีชะตาอาภัพสักหน่อย หา คุณหมอทำคลอด แถมดูดวงให้ล่วงหน้าด้วย คืออย่างนี้เขาต้องจ่ายหมอยังไงแล้วเนี่ย ฟรีเข้าใจไหมฟรี โอ้ยนายออกไปได้แล้ว คืนคุยกับนายฉันคงปวดหัว มีหวังผ่าตัดคนไข้ไม่ได้แน่เลย ออกไปได้แล้ว ผัวของนายหาอยู่ ผัวที่ไหนก็เล่า ไม่ใช่หรือไง นอนด้วยกันแล้วเนี่ย ขอร้องละ อย่าพูดอย่างนี้อีกนะ นี่ถามจริงๆ อีกข้อเดียว อะไร เห็นตอนที่ผมมีอะไรกับเขาหรือเปล่า โอ้ย ถ้าฉันเห็นแล้วก็ ฉันคงเป็นผู้วิเศษละมั้ง เออ ฉันก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นหรอกทีซี ขอละ จะให้ฉันไหว้ไหมนายออกไปเถอะนะ โอ้ยไม่ต้องหรอกหมอ คนกันเองอ่ะ ผมไปก็ได้ครับ